ครับสัญญาณชัดเจนครับ เสียงชัดเจนดี พี โอ ซี ชัดเจนดีมากเลย ทดสอบความดังความชัดเจนเปลี่ยนเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยนะครับ พิกัดมันจะขึ้นมาจุดนี้เลยนะครับนี่ ระบบไร้ไฟ นะครับจุดนี้เป็นที่เสียบสาย หรือว่าเป็นที่ใส่ซิมตรงนี้มีจุดใส่ซิมนะครับจุดใส่ซิม มีสองซิมนะครับอันนี้ใส่ซิมนาโนนะครับ ตัวนี้ใส่เรียกว่าใส่ หูฟังตรงนี้ใส่หูฟังนะครับตรงนี้ชาร์จชาร์จก็ได้ใส่สาย Data ก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีใช้นะครับสามารถต่อกับบลูทูธได้ อ่าตัวนี้เป็นอนาล็อกอนาล็อกคือสามารถใช้ได้ตั้งแต่ Air Band นะครับ เนี่ย Air Band นะครับ ใช้สองสี่ห้า VHF หนึ่งห้าห้า เนี่ยนะครับหนึ่งห้าห้า หรือว่าใช้ สี่ห้าศูนย์ ได้หมดฟัง เอฟ เอ็ม กดตัวนี้นะครับกด เนี่ยฟัง เอฟ เอ็ม กดตัวนี้ พี โอ ซี ก็กดปุ่มนี้นะครับกดปุ่ม พี โอ ซี ตัวนี้ปุ๊บกดส่ง กดส่ง พี โอ ซี นะครับไปได้ หกพัน กิโลเมตรตัวนี้คือเสา พี โอ ซี นะครับตัวนี้คือเสาอนาล็อก ตัวนี้กดอ่ะ ตัวนี้กดใช้วิทยุทั่วไปนะครับปลด อ่ะ เนี่ย กดทดสอบทดสอบเห็นไหมเนี่ย ทดสอบทดสอบอ่าโอเคเดี๋ยวมาดูการต่อเชื่อมบลูทูธนะครับสามารถต่อบลูทูธไมค์บลูทูธของยี่ห้ออื่นได้ด้วยนะครับก็คือเป็นไมค์อย่างนี้นะครับอ่าทดสอบเดี๋ยวผมจะมาทดสอบให้ดูนะครับอ่ากด อ่าเห็นไหม ทดสอบทดสอบทดสอบความดังความชัดเจนเปลี่ยนนี่นะครับคุณสามารถเชื่อมต่อกันได้นะครับโดยใช้บลูทูธนะครับโดยไม่ต้องเรียกว่าไม่ต้องเสียบหูฟังนะครับที่หูฟัง สามารถเชื่อมต่อบลูทูธไวเลสได้เลยนะครับโอเค เราจะทดสอบวิทยุ Senhaix กับสมาร์ทโฟนนะครับทดสอบความดังความชัดเจนเปลี่ยนเห็นไหมขึ้น กดทดสอบความดังความชัดเจนเปลี่ยน ทดสอบความดังความชัดเจนเปลี่ยน สัญญาณชัดเจนดีเปลี่ยนสัญญาณชัดเจนดีเปลี่ยน ชัดเจนครับชัดเจนครับคุณก็เร่งเสียงนิดนึงนะครับชัดเจนครับชัดเจนครับ ชัดเจนครับ ชัดเจนครับ นี่ ทดสอบทดสอบทดสอบความดังความชัดเจนเปลี่ยน ทดสอบสัญญาณชัดเจนเปลี่ยน เนี่ยเห็นไหม สัญญาณชัดเจนดีเปลี่ยนสัญญาณชัดเจนดีเปลี่ยน นี่ นะครับเราสามารถกดส่งข้อความ ได้ นะครับ Channel การทดสอบนะครับก็ตรงนี้จะเป็นอ่า แอปพลิเคชันสำหรับโทรศัพท์มือถือนะครับตรงนี้เป็นอ่าคอมพิวเตอร์นะครับตัวนี้เป็น แปดเก้าศูนย์ศูนย์นะครับถ้าผมกดนะครับผมกด กดปุ๊บ ทดสอบทดสอบทดสอบ ทดสอบทดสอบความดังความชัดเจนเปลี่ยน นะครับเสียงจะออกตรงนี้นะครับเห็นไหมทดสอบทดสอบทดสอบความดังความชัดเจนเปลี่ยน อ่าทดสอบทดสอบทดสอบความดังความชัดเจนเปลี่ยน อ่านะครับ แล้วก็ถ้าผมกดตรงนี้มันจะออกตรงนี้ทดสอบทดสอบทดสอบความดังความชัดเจนเปลี่ยนทดสอบทดสอบเนี่ยนะครับ แล้วมันก็จะแจ้งพิกัดจุดนี้นะครับแจ้งพิกัดจุดนี้อ่า ถ้าสมมติว่าผมทดสอบ กดทดสอบทดสอบทดสอบความดังความชัดเจนเปลี่ยน เนี่ย เนี่ยนะครับเนี่ย แล้วมันก็แจ้งพิกัดเราสามารถดูแผนที่ได้นะครับแผนที่ดาวเทียมนี่ มันจะขึ้นจุดจุดแบบนี้มาเลยนะครับ ก็สามารถทดสอบ ทดสอบได้ อ่าทดสอบความดังความชัดเจนเปลี่ยนเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยนะครับ พิกัดมันจะขึ้นมาจุดจุดนี้เลยนะครับนี่ นี่ นี่นะครับหรือว่าใช้แมปอย่างนี้ปุ๊บนี่ นะครับถ้าสมมุติว่าอ่ะเอาใหม่ ผมอยู่ไกลเลยผมอยู่ไกลเลยแล้วผมก็กดทดสอบทดสอบ นี่นะครับ ก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับอ่าขึ้นจุดตำแหน่งว่าเราเราอยู่จุดไหน นะครับเราอยู่จุดไหนเนี่ย เนี่ยเราสามารถอยู่จุดไหนนะครับ ก็เป็นประมาณนี้การทดสอบ อ่าทดสอบทดสอบทดสอบความดังความชัดเจนเสียงเนี่ยนะครับทดสอบ เนี่ย ขึ้นตำแหน่งขึ้นนะครับเป็น พี ที ที ตัวไหนนะครับ นี่ นี่ มันจะขึ้นขึ้นอย่างนี้เลยนะครับนี่ อย่างนี้อ่า ประมาณนี้นะครับ อืม
หนึ่งศูนย์แปดวสิบที่เกิดเหตุ รายละเอียดเพิ่มเติมวศูนย์ศูนย์พระนครสิบเจ็ดสี่หก
อืม นี่นะครับ
ทราบวสี่ใกล้เคียงประชาราษฎร์สายหนึ่งซอยสามสิบหก ประชาราษฎร์สายหนึ่งซอยสามสิบหกผู้ป่วยขอความ
สี่สองวยี่สิบสามแยกหมอ วยี่สิบห้าลานจอดรถหมอยศรีผลงานบริการหนึ่ง ผู้ภัยสี่ห้าสองหมายเลขไมล์หกสองสองสามแปดสี่ หกสองสองสามแปดสี่วสิบศูนย์หนึ่งตัวที่สิบแปดศูนย์หนึ่ง
ศูนย์สาม
บางใหญ่ศูนย์ศูนย์สามเป็น
สองศูนย์ศูนย์หนึ่งหกห้าห้าศูนย์สองเจ็ดห้าห้าศูนย์ศูนย์เจ็ดที่ห้า จุดกับรถใกล้เคียงแต่ละกระเด็นวงไฟหกครับ
แค่คุณทุกย่างก้าวควรทำความเข้าใจใน
บางใหญ่ศูนย์ศูนย์สามศูนย์สองศูนย์และผู้ใดเป็น
พี โอ ซี